ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเครื่องหว่านข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เทสระบบให้ลูกค้าเพิ่นเบิ่งอยู่ครับ ตอนนี้ก็รันเครื่องรันหยังให้เบิ่งปกติแล้วครับ ตามที่คลิปที่ผ่านมาที่เคยเบิ่งครับ เครื่องนี้ก็เป็นรุ่น LC018 เหมือนเดิมครับ เหมือนคันมื้อวานนี่แหละครับ รุ่นเดียวกัน สไตล์เดียวกันเลยครับ สเปคเครื่องกะท่อกันเบิดครับ บ่ว่ารถน้อยรถใหญ่ก็ใส่กันได้เบิดครับ ตั้งแต่ 30 กว่าแรงขึ้นมาครับ ใส่ได้เบิดเลยครับ เสียงมอเตอร์มันทำงานก็ดังอืดๆๆอยู่นี่แหละครับ ผมก็เทสระบบไว้ ส่วนระบบสายไฟผมก็เก็บไว้ข้างบนเหมือนเดิมครับ กันขี้ตมขี้โคลนขี้ฝุ่นขี้หยังหลายๆอย่างครับ ก็กันนงกันน้ำบ่ให้มันฟุ้งเข้าไปใกล้ ก็มีส่วนอยู่ครับน้ำขี้ตม แต่ว่าถามว่าฝนตกส่ำใดส่ำหนึ่งมีปัญหาบ่ครับ ก็บ่มีปัญหาครับ เคยหว่านผ่าฝนมาแล้วครับ เหลือตั้งแต่หัวแล้วครับ บ่เปียก โตนี่เปียกเบิด ก็หว่านผ่าฝนมาแล้วก็บ่เป็นหยังครับ ส่วนเครื่องหว่านข้าวเฮาก็ใส่ข้าวได้ประมาณ 2 สอบกว่าแน่นี่แหละครับ คันเป็นปุ๋ยยูเรียก็เป็น ถ้าเป็นปุ๋ยยูเรียก็สองปุ๋ยครับ ใส่ได้สองปุ๋ยก็ประมาณ 100 โลครับ ครับ จะหว่านปุ๋ยก็หว่านได้ครับ หว่านปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ก็ขอให้อัดเม็ดคือเคมีครับ หว่านได้ครับ สำหรับผู้จะหว่านรองพื้นก่อนจั่งหว่านข้าวครับ เบอร์ติดต่อก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรก็ 0857599445 ครับ เครื่องหว่านข้าวโกวิทเจริญการช่างครับผม สำหรับผู้มารับมาชมก็ฝากติดตามช่องนั้นด้วยครับ ช่องเครื่องหว่านข้าวโกวิทเจริญการช่างนี่แหละครับ ครับ รูปลักษณ์ก็ประมาณนี้ ก็ติดตั้งไฟ LED ข้างหน้าให้พร้อมครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ติดตั้งไฟเข้าไป เบิ่งเอาครับ มันจะบังหน้ารถทั้งหมดเลยครับ เวลาเฮาแล่นรถกลางคืนนี่ รับรองว่าลูกค้าบ่เห็นทางแท้ครับ เครื่องผมก็จะติดไฟเข้าไปให้สู่รุ่นสู่เครื่องครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม คันสนใจจั่งใดก็จั่งติดต่อเข้ามาครับ ก็เอาเท่านี้แล้วนะครับผม ผมก็จะได้เก็บของกลับบ้านแล้วครับ ส่งงานลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับผม